ถ้าคุณคิดว่าคุณรักแม่ จงอย่าฟังเสียงนี้ตอนกลางคืน เสียงกระซิบจากใต้ดิน มือซีดขาวที่เอื้อมคว้าข้อเท้า ดวงตาเบิกโพลงที่ไม่ควรขยับเขยื้อน เขาฝังแม่ไปกับมือของตัวเอง แต่ทำไมเสียงของแม่ยังดังอยู่ข้างหู และสิ่งที่อยู่ใต้ดินนั้นยังเป็น แม่ อยู่จริงหรือไม่ จงตั้งใจฟัง แต่ระวังคุณอาจไม่ได้ยินเพียงแค่เสียงเดียว ทุกคนควรฟังเรื่อง ฝังแม่ สักครั้ง สายลมพัดเอื่อยเหนือทุ่งรกร้าง กลิ่นดินชื้นอวนคลุ้งในอากาศ เสียงจิ้งหรีดร้องระงมใต้ฟ้าไร้แสงดาว เขายืนตัวแข็งอยู่กลางหลุมศพตื้นๆ มือกำพลั่วแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะระเบิดออกมา ข้างล่างนั้นมีร่างหนึ่งนอนนิ่ง ดวงตายังเบิกโพลงมองตรงขึ้นมาหาเขา ริมฝีปากแห้งแตกระแหงเหมือนพยายามจะเอื้อนเอ่ยคำพูด เขาไม่อยากมองแต่ละสายตาไปไม่ได้ หัวใจเต้นโครมครามใบหน้าชื้นเหงื่อเย็นเฉียบ มือของร่างนั้นกระตุกเล็กน้อย เขากลืนน้ำลายฝืดคอ เสียงหายใจของตัวเองดังเกินไปในความเงียบรอบข้าง ลมหนาวพัดผ่านแต่เขารู้สึกเหมือนมีไออุ่นเล็ดลอดขึ้นมาจากใต้ดิน ดินตรงข้างร่างนั้นยุบตัวลงเล็กน้อย เหมือนบางอย่างกำลังดันขึ้นมา เขาถอยหลังไปก้าวหนึ่งแต่ขากลับสั่นจนแทบขยับไม่ได้ เสียงกระซิบเบาๆดังแว่วขึ้นมา ขาดเป็นห้วงๆเหมือนคนที่กำลังหมดลมหายใจ อย่าทิ้ง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงจากอดีต มันดังขึ้นจากใต้ดิน จากริมฝีปากที่ควรจะไร้ลมหายใจ จากร่างที่เขาเพิ่งฝังไปเมื่อชั่วโมงก่อน มือของเขาชาไปหมด พลั่วในมือหล่นกระทบพื้นส่งเสียงดังแหลมแทงหู เสียงหายใจของเขาหนักและติดขัดเหมือนมีบางอย่างกดทับหน้าอก ร่างนั้นกระตุกอีกครั้ง ดวงตายังคงเบิกโพลงมองตรงมาที่เขา ริมฝีปากแห้งผากขยับเล็กน้อย ช่วยฉัน เสียงนั้นเบาหวิวแต่ชัดเจน เป็นเสียงของแม่ เสียงที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันได้ยินอีก เขาถอยหลังไปอีกก้าวแต่สะดุดขอบหลุมล้มลง ฝ่ามือจมลงไปในดินนุ่มเปียกแฉะเหมือนเพิ่งโดนฝน แต่คืนนี้ไม่มีฝน กลิ่นคาวลอยขึ้นแต่จมูก เขายกมือขึ้นดู ของเหลวสีคล้ำติดปลายนิ้ว หัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนกลองศึก ร่างในหลุมขยับอีกครั้ง มือซีดขาวค่อยๆยกขึ้นมา เหมือนจะคว้าบางอย่าง เขาอยากจะลุกขึ้นวิ่งหนี แต่ขาแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น มือที่เต็มไปด้วยเลือดเริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนกว่าเดิม อย่าทิ้งแม่ เสียงนั้นเย็นเยียบ ก้องอยู่ในหูของเขา ดังกว่าลมที่พัดผ่าน ชัดเจนกว่าหัวใจที่เต้นโครมคราม มือขาวซีดยังคงยื่นขึ้นมา นิ้วเรียวยาวเกร็งแข็งเหมือนกรงเล็บ เขามองมันอย่างสยดสยอง กลิ่นดินเปียกเริ่มเข้มขึ้น ปะปนกับกลิ่นเน่าอ่อนๆ เขากลั้นหายใจแต่กลิ่นนั้นกลับซึมเข้าไปในจมูก เสียงกระซิบยังดังไม่หยุด ทุ้มต่ำและเย็นชา อย่าทิ้งแม่ เขารู้ดีว่าแม่ตายไปแล้ว เขาเป็นคนกลบหลุมนี้กับมือ แต่ร่างที่ควรจะนิ่งสงบกลับขยับเขยื้อนอยู่ตรงหน้า มือขาวซีดคว้าจับข้อเท้าของเขา ปลายนิ้วเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เขาสะดุ้งเฮือกรีบกระตุกขาออก แต่แรงบีบของมันแน่นเกินไป เหมือนแม่ไม่ต้องการให้เขาหนีไปไหน ดินรอบๆหลุมเริ่มสั่นสะเทือน รอยแยกเล็กๆค่อยๆปรากฏขึ้น เหมือนพื้นดินกำลังจะกลืนกินทุกอย่าง เขาอ้าปากจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงเสียงกระซิบเย็นเยียบที่ยังดังอยู่ข้างหู อย่าทิ้งแม่ มือเย็นเฉียบยังคงบีบรัดข้อเท้าเขาแน่นขึ้น เล็บยาวจิกลงไปในผิวหนัง ความเจ็บแล่นขึ้นมาจนเขาต้องกัดฟันแน่น ดินรอบตัวค่อยๆยุบตัวลง เหมือนมีบางอย่างขยับอยู่ใต้พื้น กลิ่นเน่าเหม็นพุ่งขึ้นมารุนแรงจนเขาแทบสำลัก เขาพยายามขยับขาอีกครั้ง แต่แรงบีบจากมือนั้นกลับรุนแรงขึ้น แม่ เสียงของเขาสั่นเครือ เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไม่อยากเชื่อ ดวงตาคู่นั้นยังคงจ้องมาที่เขา แววตาว่างเปล่าแต่ลึกลงไปในนั้น มีบางอย่างเคลื่อนไหว เงาดำบางอย่างคลืบคลานอยู่ข้างหลังแม่ บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ มือของแม่กระตุกเล็กน้อย ริมฝีปากแห้งแตกยังคงขยับ อย่าทิ้งแม่ คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงกระซิบ มันเป็นเสียงคร่ำครวญ เสียงที่เต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ เขาสูดลมหายใจเฮือกใหญ่พยายามดึงขาออกจากมือที่เย็นเฉียบ แต่ยิ่งดิ้นแรงบีบยิ่งแน่น เงาดำที่อยู่เบื้องหลังแม่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ รูปร่างของมันคลุมเครือบิดเบี้ยวราวกับควันไฟ แต่เขารู้ มันไม่ใช่ควัน มันกำลังกระซิบ เสียงแหบพร่าดังอยู่ในอากาศ เป็นเสียงที่แปลกประหลาด ไม่ใช่ภาษาใดที่เขาเคยได้ยินมาก่อน หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะระเบิด ขณะที่เงาดำนั้นเอื้อมบางอย่างออกมา ตรงไปที่ใบหน้าของเขา เขาหายใจไม่ออก เหมือนอากาศรอบตัวถูกสูบหายไปหมด เงาดำนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้น เย็นเยียบและหนักอึ้ง เสียงกระซิบของมันดังขึ้น ดังอยู่ในหู ดังอยู่ในหัวของเขา มือเย็นเฉียบของแม่ยังคงจับข้อเท้าแน่น แต่มืออีกข้างของเธอค่อยๆยกขึ้น นิ้วซีดยาวสั่นเทาก่อนแตะลงที่แก้มของเขา สัมผัสนั้นเย็นจัดราวกับก้อนน้ำแข็งฝังลึกลงไปใต้ผิว ความเจ็บแล่นวาบจนเขาขนลุกไปทั้งตัว เงาดำเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างชัดเจนขึ้น เหมือนบางอย่างกำลังพยายามฉีกตัวเองออกจากความมืด เสียงกระซิบแปลกประหลาดยังดังไม่หยุด มันแทรกซึมเข้าไปในหัวของเขา ราวกับกำลังพูดโดยตรงกับจิตใจของเขา ภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเลือน ร่างของแม่ค่อยๆเปลี่ยนไป เนื้อหนังเริ่มแตกและแยกออกจากกัน สิ่งที่อยู่ข้างใต้ ไม่ใช่ร่างของแม่อีกต่อไป เขาอยากจะกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เงาดำนั้นกำลังจะเข้ามาใกล้มากขึ้น แล้วทันใดนั้น มือของแม่กระชากข้อเท้าเขาสุดแรง ร่างของเขาถูกดึงลงไปในหลุม ดินเย็นจัดซัดกระแทกใบหน้า มือขยุ่มไปในความชื้นแฉะพยายามคว้าอะไรสักอย่างไว้ แต่ไม่มีอะไรให้จับ มีเพียงเงามืดที่กำลังกลืนกินเขาลงไปเรื่อยๆ เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน เย็นเยียบและชัดเจนกว่าเดิม อย่าทิ้งแม่ ดินเย็นจัดไหลทะลักเข้าปาก เขาสำลักพยายามจะไอออก แต่เสียงของเขาถูกกลบหายไปในความมืด มือยังคงคว้าหาทางออก แต่กลับสัมผัสได้เพียงความว่างเปล่า ลึกลงไปลึกลงไป เงาดำคลี่ตัวออกอย่างช้าๆ มันไม่ได้เพียงอยู่รอบตัวเขา มันกำลังซึมเข้าไปในผิวของเขา ความหนาวเย็นแล่นไปทั่วร่าง เหมือนเลือดในตัวเขากำลังกลายเป็นน้ำแข็ง เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ แต่คราวนี้ มันไม่ได้มาจากแม่เพียงคนเดียว มีเสียงอื่นอีก เสียงที่เก่าแก่และเย็นยะเยือก เสียงที่ไม่ได้มาจากโลกนี้ เขาอยากกรีดร้องอยากดิ้นรน แต่ร่างกายของเขาไม่ตอบสนอง นิ้วของแม่ยังคงจับอยู่ที่แก้ม ดวงตาที่เคยเป็นของแม่ ตอนนี้กลวงเปล่า ดำสนิท และเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น อย่าทิ้งแม่ เสียงนั้นดังขึ้นใกล้หู แต่คราวนี้มันไม่ได้อ้อนวอน มันเป็นคำสั่ง ร่างของเขากระตุก รู้สึกเหมือนมีบางอย่างซึมเข้าไปในกระดูก เข้าไปในจิตใจ เขามองไปรอบตัว ความมืดกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง จากใต้พื้นดินที่เขากำลังจมลงไป เงาดำเริ่มก่อตัวขึ้นมาอีกครั้ง มันไม่ได้กำลังจะกลืนกินเขา มันกำลังจะเป็นเขา เขาหายใจไม่ออก แต่ไม่ใช่เพราะดินที่ถมทับร่าง มันเป็นเพราะบางสิ่งที่ซึมลึกเข้าไปข้างใน ลามไหลไปทั่วเส้นเลือด เงาดำที่ห่อหุ้มเขาค่อยๆหลอมรวมเข้ากับร่างกาย เย็นยะเยือกหนักอึ้ง เหมือนมีบางสิ่งกำลังสอดแทรกเข้าไปในตัวเขา เขาพยายามจะต่อต้าน แต่ขยับไม่ได้ แขนขาแข็งทื่อเหมือนหิน เสียงกระซิบยังดังไม่หยุด แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงของแม่ มันมีเสียงอื่นแทรกเข้ามาด้วย เสียงแหลมต่ำเสียงหัวเราะเยาะ เสียงที่ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร เขาอยากจะปิดหู แต่ร่างกายไม่เชื่อฟังอีกต่อไป เงาดำเริ่มซึมเข้าตาของเขา โลกทั้งใบมืดสนิท ทันใดนั้น ภาพต่างๆก็หลั่งไหลเข้ามาในหัว ภาพของแม่ ยืนอยู่ในเงามืด ไม่ใช่ร่างของแม่ที่เขาจำได้ แต่เป็นบางสิ่งที่อยู่ในร่างนั้น มันยิ้มให้เขา รอยยิ้มที่ไม่ควรเป็นของมนุษย์ ริมฝีปากแห้งแตกระแหงขยับขึ้น เจ้าคือข้า หัวใจของเขาเต้นแรง แต่จังหวะนั้นไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ร่างของเขากำลังเปลี่ยนไป นิ้วมือซีดขาวขึ้น ผิวเริ่มแห้งแตกลอกออก เขาไม่ใช่ตัวเขาอีกแล้ว และเสียงสุดท้ายที่ดังก้องในหัว เป็นเสียงของเขาเอง อย่าทิ้งแม่ โลกทั้งใบมืดสนิท เงาดำที่เคยซึมเข้ามาในร่างกำลังหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเขา เขารู้สึกได้ถึงมัน ไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือด เขายังหายใจอยู่ แต่ไม่ใช่ด้วยปอดของเขาเอง หัวใจยังเต้นแต่จังหวะนั้นไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป มือของเขาขยับเองโดยไม่รู้ตัว นิ้วที่ซีดขาวยกขึ้นช้าๆแต่ที่ใบหน้าตัวเอง ความรู้สึกแปลกประหลาดแผ่ซ่าน เหมือนเขาไม่เคยสัมผัสร่างนี้มาก่อน เขาพยายามจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ริมฝีปากขยับแต่สิ่งที่เปล่งออกมา กลับเป็นเสียงกระซิบเย็นเยียบ อย่าทิ้งแม่ ทันใดนั้น ร่างกายของเขาถูกดึงกระชากขึ้นจากดิน เงามืดแตกกระจายรอบตัว เหมือนถูกปลดปล่อยแต่ในขณะเดียวกัน เหมือนบางสิ่งกำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย เขายืนขึ้นอีกครั้ง แต่ทุกอย่างรอบตัวดูเปลี่ยนไป ท้องฟ้าไร้ดาวมืดสนิท เสียงจิ้งหรีดเงียบหาย โลกทั้งใบสงบนิ่งผิดปกติ เขาหันไปมองหลุมศพเบื้องหลัง ไม่มีร่างของแม่อยู่ที่นั่นอีกแล้ว มีเพียงความว่างเปล่า และเงาดำที่ยังเหลืออยู่จางๆ เขายกมือขึ้นแตะแก้มตัวเองอีกครั้ง แล้วรอยยิ้มก็ค่อยๆปรากฏขึ้น รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเขา มีเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่จากรอบตัว แต่ดังออกมาจากในตัวเขาเอง ข้ากลับมาแล้ว เขายืนอยู่นิ่งๆ ท่ามกลางความเงียบที่เย็นเยียบ สายลมพัดผ่านแต่เขาไม่รู้สึกถึงมันอีกแล้ว เขากระพริบตาช้าๆ ทุกอย่างรอบตัวดูผิดแปลก สีของโลกหม่นลงเสียงต่างๆถูกกลืนหาย มีเพียงเสียงกระซิบเบาๆที่ดังอยู่ในหัว ข้ากลับมาแล้ว เขาอยากปฏิเสธ อยากหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีแรงจะขยับไม่มีแม้แต่สิทธิ์จะต่อต้าน เขายกมือขึ้นอีกครั้ง มองดูนิ้วมือที่บิดเบี้ยวและซีดขาว นี่ไม่ใช่มือของเขา นี่ไม่ใช่ร่างของเขาอีกต่อไป ความเงียบดำเนินไปเนิ่นนาน ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้นจากปากของเขาเอง เสียงหัวเราะเบาๆ หัวเราะอย่างช้าๆ เย็นเยียบ เขาหันไปมองไปที่หลุมศพเดิม ดินที่ถูกพลิกกลับไปเหมือนเดิมแล้ว เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เขาค่อยๆหันหลังให้หลุมนั้น แล้วก้าวเดินออกไปอย่างช้าๆ แต่ก้าวเดินนี้ไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว ดวงตาของเขาไร้แวว ริมฝีปากแห้งแตกยังคงยิ้มอยู่ รอยยิ้มที่ไม่ควรอยู่บนใบหน้าของมนุษย์ ร่างนั้นเดินหายไปในเงามืด เหลือทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบสุดท้าย แผ่วเบาราวกับสายลม อย่าทิ้งแม่